สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราว ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อคำว่า ข้อจำกัด ไปตลอดกาลผ่านชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับทุกอย่างที่คนทั่วไปเรียกว่า ความโชคดี แต่กลับต้องเผชิญกับความเจ็บปวด และความท้าทายมากมาย จนกระทั่งค้นพบว่า การเอาชนะข้อจำกัดของตัวเองนั้น เป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงโลก เอเลนอร์ รูสเวลต์เกิดในปี 1884 ในครอบครัวชั้นสูงของนิวยอร์ก เธอมีทุกอย่างที่เด็กคนหนึ่งพึงมี ยกเว้นสิ่งสำคัญที่สุด ความรักและความอบอุ่น เมื่ออายุเพียง 8 ขวบ เธอสูญเสียแม่จากโรคไข้หวัดใหญ่ และเพียง2 ปีต่อมา พ่อของเธอก็จากไปด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผีเสื้อที่ถูกขังอยู่ในดักแด้ เธอเคยเขียนไว้ในบันทึก เด็กหญิงขี้อายที่ถูกญาติญาติเรียกว่า ลูกเป็ดขี้เหร่ ต้องย้ายไปอยู่กับคุณย่าที่เข้มงวด ในบ้านที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบและความคาดหวัง แต่บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดจบ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้น การถูกส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำในลอนดอนเมื่ออายุ 15 ปี กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่นั่นมาดามซูเวตครูใหญ่ของโรงเรียน ได้เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอเลนอร์ ความกลัวคือขีดจำกัดที่เราสร้างขึ้นเอง มาดามซูเวสบอกกับเธอ ลองก้าวข้ามมันดูสักครั้ง แล้วเธอจะพบว่าโลกกว้างกว่าที่คิด เอเลนอร์เริ่มเรียนรู้ที่จะแสดงความคิดเห็น เธอค้นพบว่าตัวเองมีพรสวรรค์ในการเข้าใจผู้อื่น และมีหัวใจที่อยากช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่า จากเด็กสาวขี้อาย เธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคม เมื่อแต่งงานกับแฟรงคลินดีรูสเวลต์ในปี 1905 หลายคนคิดว่าเธอจะจบลงที่การเป็นภรรยาและแม่ที่ดี แต่เอเลนอร์พิสูจน์ให้เห็นว่า การแต่งงานไม่ใช่จุดจบของการพัฒนาตัวเอง แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิตคู่ เธอเลือกที่จะใช้พลังงาน ไปกับการทำงานเพื่อสังคม เมื่อแฟรงคลินป่วยเป็นโปลิโอในปี 1921 เอเลนอร์กลายเป็นทั้งกำลังใจ และขาและตาให้กับสามี เธอเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อเป็นตัวแทนของเขา พบปะประชาชน รับฟังปัญหา และนำกลับมารายงาน ในฐานะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง เธอปฏิวัติบทบาทนี้ใหม่ทั้งหมด เธอจัดการประชุมหนังสือพิมพ์ เขียนคอลัมน์ประจำ และเดินทางไปพบประชาชนในทุกซอกทุกมุมของประเทศ โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าได้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากคุณ คำพูดอันเลื่องชื่อของเธอ สะท้อนให้เห็นการเติบโต จากเด็กสาวที่ไม่มั่นใจในตัวเอง สู่ผู้นำที่กล้าหาญ หลังการเสียชีวิตของประธานาธิบดีรูสเวลต์ในปี 1945 หลายคนคิดว่าเอเลนอร์จะเกษียณตัวเองจากการทำงานสาธารณะ แต่เธอกลับรับบทบาทใหม่ในฐานะผู้แทนสหรัฐในองค์การสหประชาชาติ และมีส่วนสำคัญในการร่างปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน เธอไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่เคยยอมแพ้ต่อข้อจำกัด และไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือผู้อื่น จนวาระสุดท้ายของชีวิตในปี 1962 บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากชีวิตของเอเลนอร์ รูสเวลต์คือการพิสูจน์ให้เห็นว่า ความกลัวและข้อจำกัดเป็นเพียงกำแพงในใจที่เราสร้างขึ้น และเราทุกคนมีพลังที่จะทำลายมันลงได้ เธอสอนให้เรารู้ว่า ไม่มีใครที่เกิดมาพร้อมกับความมั่นใจ แต่เราสร้างมันได้ทีละก้าว การพัฒนาตัวเองไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่เรายังมีความฝันและความมุ่งมั่น ความท้าทายในชีวิตไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นโอกาสให้เราได้ค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัว การช่วยเหลือผู้อื่นคือหนทางที่ดีที่สุดในการเยียวยาบาดแผลของตัวเอง คุณต้องทำในสิ่งที่คิดว่าทำไม่ได้ คำพูดสุดท้ายของเธอที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้